สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาชำหน่อกันนะคะ ชำหน่อแบบง่ายในขวด ทำได้ไม่ยาก เมื่อยิมโนของเรานะคะ ยิมโนเขียว มีหน่อ ถึงแม้ว่าเขาจะมีหน่อก็จริงนะคะ แต่ว่าเมื่อเราเด็ดปุ๊บ รากของเขาก็ยังไม่มีมานะคะ ฉะนั้นวิธีการล่อรากของเราวิธีง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือ ก่อนที่เราจะลงพร้อมปลูก เราก็มาล่อรากเพื่อให้ต้นของเขาโตเร็วโตไว อุปกรณ์ของเราก็นี่เลยค่ะ ขวดน้ำพลาสติกสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว สองก็คือขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าที่ผ่านความร้อนนะคะ ในการทำต้นไม้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตัดขวดก่อนนะคะ แล้วก็ตัดปากขวดเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นตู้อบขนาดเล็ก หลังจากนั้นเราก็ใส่ขี้เถ้าลงไป ใส่ขี้เถ้าจนเต็มขวดนะคะ หลังจากที่เราใส่ขี้เถ้าลงไปแล้วนะคะ ประมาณครึ่งขวด ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เติมน้ำหลังจากที่เรารดน้ำนะคะ จนมีความชื้นนะคะ ในขวด แบบนี้นะคะ เราก็เด็ดหน่อมาเลยค่ะ วิธีการล่อรากแบบนี้ก็คือจะทำให้ยิมโนของเรานะคะ มีรากเร็วขึ้น แล้วก็โตไวขึ้นนะคะ อย่างอันนี้หัวใหญ่ เห็นไหมคะ เมื่อเราเด็ดรากของเขาก็ยังไม่มา แต่การใช้วิธีการล่อรากแบบนี้ก็จะทำให้หัวของเขานะคะ ได้ต้นใหม่ที่โตขึ้นไวขึ้น อันนี้ก็วิธีการเด็ดหัวก็คือบิดนะคะ อย่างที่เราบอก เสร็จแล้วเราก็เปิดฝานะคะ วางลงไปเลยค่ะ หนึ่งขวดก็สามารถวางได้หลายหัวนะคะ แต่กระถางนี้เรามีแค่สองหัวเราก็วางไว้แค่สองหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไม่ต้องเอาอะไรรัดนะคะ ให้อากาศเข้าได้นิดๆ เพียงเท่านี้ประมาณ เจ็ดวันก็จะเริ่มมีรากนะคะ สิบห้าวันก็รากของเขาก็จะเริ่มยาว การใช้ขวดในการอบรากก็คือจะข้อดีของเขาคือเราจะได้เห็นรากที่ชัดเจนนะคะ รากของเขาจะออกด้านล่าง เพียงเท่านี้การอบรากแบบง่ายๆ ขวดที่บ้าน ถ้าใบใหญ่เราก็ได้ได้เยอะ ได้หลายหน่อนะคะ ก็เป็นการประหยัดเวลาและก็เนื้อที่ ไม่ต้องหาตู้อบให้ยุ่งยาก ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะ สวัสดีค่ะ